เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ขึ้น <laughs> ตัดกิ่งต้นบักแซวแล้วจ้า ลืมบันไดว่าซั่น เอาขึ้นเอาพ่อใหญ่ขึ้นเอา ปาดโธ่ จับดีๆ เด้อพ่อใหญ่ <laughs> จับดีๆ เด้อ ยายหลายซุมให้เบิ่งว่าเพิ่นขึ้นต้นไม้ เออ อย่าปาดินขนาดเลย จั่งใดก็มันบ่สูงดอกจ้า แต่ว่าเพิ่นหั่นยื้อบ่ถึง ก็เลยขึ้นตัดเอา แต่ว่ากิ่งงามงาม แต่ออนซอนหน่วย หน่วยก็ดกดกจ้ะพี่น้อง กำลังออกหน่วย บักแซวจ้า คนไทยเขาเอิ้นบักอีหยังพ่อใหญ่
กอกน้ำ
บักกอกน้ำติ โอ้ หน่วยสวยก้นสวยปลายนะ บักกอกน้ำ โอ้ มะกอกน้ำจ้า บ้านยายหลายเอิ้นบักแซวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ลาวก็มาตัดอีกแล้วล่ะ มื้อวานเพิ่นมาสำรวจเนาะ เออ มาสำรวจว่าฮากออกหรือยัง นั่น <laughs> มื้อนี้ก็มาตัดซั่นตั๊ว พุ้นน่ะกองบักใหญ่ อุ้ย พุ้น รากเต็มเบ้าสู่ต้นสู่อันนี้เลยจ้ะ พุ้นน่ะจ้ะ ไปตาอันติดดีดีเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ย สักขาง่ายแม่
ตัดออกแน่พ่อใหญ่ ผักขาก็ได้ พุ้นน่ะ อุ้ย ทำบ่เป็นผักขา <laughs> ทำบ่เป็นหรือขานเนาะติ <laughs> นี่ล่ะจ้า พุ้นน่ะ อุ้ย เอาตัดมาให้มันเบิดพ่อใหญ่หั่นล่ะ มัน อันม้วนสูงๆ เพิ่นก็บ่ตัดเด้ โอ้ เพิ่นก็บ่ตอนเด้ พุ้นน่ะ งางามคือหยังนี่
ตอนจั่งใดมันบ่มี นี่
เออ
กินยาก
นี่ล่ะจ้า เอา อุ้ย พุ้น ปาดโธ่ หน่วยก็ดกดกจ้ะพี่น้อง เออ เสียดายหน่วย เอ้า มันก็สิบ่ติดอยู่บ่ เวลาเฮาใส่ถุงแล้ว นี่จ้ะ หน่วยลาว หน่วยกำลังอุตุอิติพี่น้อง นี่แม่พุ้นน่ะ
แซ่บดก
เออ
แซ่บเด้ต้นนี้
ต้นนี้แซ่บคักจ้ะ
เนี่ย ตอนว่า โอ้ย บ่ นี่จะสมดีคักแล้ว บ่
นี่จ้ะ ยายหลายถ่ายให้เบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นมาตัดแล้วล่ะ ตัดเอาไปใส่ถุงซั่นตั๊ว เออ ใส่ถุงแล้วก็ห้วย งาใหญ่ปานนี้ก็ห้วย ก็ได้ราคาตั๊ว พ่อใหญ่อันนี้ลาวสีมือดีตั๊ว อ้ายยายหลายจ้ะ พวกนี้ดอกน้อยหน่วยน้อยก็กำลังแซมขึ้นมา อันหน่วยใหญ่ก็กำลังขึ้น เออ มันเป็นหลายสุดตั๊วจ้ะ บักแซวก็ได้ อ้าว พุ้นน่ะ งาบักใหญ่หนึ่งจ้ะ งานี่ นี่พี่น้อง จักแล้ว หาเบิ่งตัวตัดแล้ว ตัดเบิดหรือยัง เอ้ยจ้ะ เพิ่นก็สิไปใส่ถุงซะตั๊ว เดี๋ยววิธีการใส่ถุง ยายหลายสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า
มันส่ำนี้กินได้อยู่ดอก
ขอบคุณมากสำหรับการรับชมจ้า